สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับผมสวัสดีชัน channel ครับ มีเสียงเพลงเข้ามาไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ อย่างนั้นก็ไปพากเอาครับ น้ำลดลงเนี่ยครับ หอย น้ำลด ลดลงถึงตรงหน้าบ้านแล้วตรงนี้ครับตรงไม้ เดี๋ยวให้ดูหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ทั้งนั้นครับ อืม แล้วก็ดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันนี้อาจจะถึงตรงนี้ พรุ่งนี้ลงตรงโน่น โน่น แล้วก็เอามอไซค์เข้าได้แล้วครับ ยังติดที่แอ่งนิดนึงเนาะตอนนี้ เปิดเพลงอะไรกันไม่รู้ครับแต่เช้าเลยงานอะไรไม่รู้ นกก็บินกันว่อนเลย ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ครับกำลัง อุ่นข้าวเหนียวกับหุงข้าวไว้ข้าวเหนียวเหลือนิดนึงหุงข้าวนิดนึง กับ ต้มไข่ ไม่รู้เช้านี้มีเมนูอะไรมีเหลือหมูสับอยู่ครับติดตู้นิดนึงเดี๋ยวช่วงบ่ายไป นัดครับผมไปตลาด นี่ก็กำลังออกลูก ติดลูก มันร้อนจัดครับกลางวันมันร้อนไม่ใบมันก็ไม่ค่อยนี่ครับรดน้ำเช้าเย็นก็ เหมือนไม่ไอ้นี่เลย เดี๋ยวว่าจะถอน ต้นกระพงกระเพราเดี๋ยวลงไม่รู้ว่าน้ำจะมาอีกหรือเปล่าครับถ้าไม่มาอีกก็น่าจะ เอ่อ ลงเอาพวกนี้ลงจากกระถางแล้วก็ลงดินได้แล้ว ปลูก เก็บกระถางไว้ ก็ว่าน้ำมันจะมาอีกครับเดือนหน้านี่สิ้นเดือนกลางเดือนเพิ่งจะ วันนี้เพิ่งจะวันที่สิบเอ็ดเองไปสิบสองเอง ถ้าน้ำมาอีกก็ซวยเลย แต่แน่ถ้าพรุ่งนี้น้ำมันลดลงยันนี่ก็มอไซค์ก็เข้ามาได้สบายๆแล้ว ลดลงเยอะเลยครับ ตอนนี้ก็รอทางอบตเขาจะมา ถ่ายรูปครับ ดูหอยเชอรี่ หอยเยอะครับปีนี้เต็มไปหมดเลย ไข่เป็นแดงๆอยู่ นี่ทั้งหมดตามต้นมงต้นไม้ ครับตอนนี้ก็เดินลุยน้ำไม่ใช่ลุยน้ำแล้วจะเป็นลุยขี้โคลนแล้วครับแห้งแล้วนะ มันจะขาดตอนแล้วตรงโค้งจะไปนัดครับนี่ลงขยะมาทิ้งก็ ในเช้าแล้วเพิ่งจะได้ออกมาครับวันนี้ แต่ก็ยังเปี้ยงอยู่บ่ายสามครึ่งครับ น้ำลงแล้วพรุ่งนี้น่าจะมอเตอร์ไซค์น่าจะเข้าได้ครับ น้ำลง ลงเยอะครับวันนี้ลงเยอะกว่า เมื่อวานอีก เมื่อวานแถวนี้ยังพายเรือได้สบายๆเลยแต่วันนี้ไม่ได้แล้ว เรือมาก็ติดพื้นหมดครับลากเข็นของก็ไม่ได้แล้วแบบนี้ ไปนัดซื้อกับข้าวครับกับข้าวหมดทุกอย่างเลยเมื่อเช้าทำหมดเลยในตู้ เดี๋ยวได้ผัก <laughs> แล้วกระหล่ำหัวหนึ่งกับผักกาดขาวกับพริกมะนาว คือไปมาตั้งแต่วันเสาร์ เสาร์ที่แล้วครับ ไปนัด ก็ครบอาทิตย์พอดี เดินลุยน้ำก็ขี้เกียจออกครับขี้เกียจเข้าขี้เกียจออกก็ซื้อมาตุนไว้ให้มันกลับว่าพอดีกับอาทิตย์หนึ่งออกที แต่ก็วิ่งผ่านอยู่ครับมอไซค์เนาะ วิ่งไปทำงานก็ผ่านอยู่ แต่ขี้เกียจจอดอย่างว่าแหละจอดแล้วมันถือมาแล้วมอไซค์มันเป็นคาร์ด แบบคลัตช์มัน ขับลำบาก ของพลุงพลัง ลดแล้วแถวนี้ก็ไม่ลึกแล้วรถลุยได้แล้ว แต่ร้อนมากเลยครับร้อนสุดๆเลย ร้อนจนผื่นขึ้นต้องกินยาแก้แพ้ไว้ เช้ากินไปสองเม็ด เมื่อตอนช่วงบ่ายนิดๆโอ้โหง่วงมาก แต่ไม่มีที่งีบมันร้อนร้อนจัดนอนก็ไม่ได้ ถึงแล้วเดี๋ยวทิ้งขยะก่อนครับเดี๋ยวเดินไปเอารถมาเรา ไปบ้านกับลูกสาว ครับก็ที่ตลาดก็ผมซื้อของเสร็จแล้วเนาะโอ้คนเยอะมากที่จอดรถก็ต้องจอดอยู่นอกๆเลยเดินมาเอา ร้อนก็ร้อนคนก็เยอะครับขายของใช้ แอร์ก็ร้อนไม่ใช่แอร์เย็นแล้วตั้งแต่ นี่น็อตมันหลวมแล้วหมุนน็อตเข้าน็อตยึด เอ่อคอมแอร์ ไม่เย็นเลยจะโดนตัวไหนมันไม่รู้ แอร์ไม่เย็นตายเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันจะซ่อม กลับจาก ไป ที่ซอยสายหยุดกันเดี๋ยวกลับมาแล้วเข้ามาดู เพราะว่าวันจันทร์ต้องใช้ เป็นตลอด กลับก็กลับจากตลาดแล้วเนาะ เดินหิ้วของเข้าบ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะเดินหิ้วของตามครับ เดินลุยน้ำ นั่งตัดเล็บครับ เล็บไก่ อันนี้มี ซูเปอร์ ซูเปอร์ลูกทุ่ง หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาท ตรีนสุดท้าย มานับดูครับว่า หนึ่งกิโลมีกี่ตีน มีกี่ขา ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สี่สิบห้าเดี๋ยวก็ไปล้างครับผมใช้มือก่อนเลย ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบสาม สามสิบสามขาครับ สามสิบสามขาก็ตกขาละสามบาท หนึ่งร้อยบาทพอดีโอเคครับเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อนครับเดี๋ยวมาจุดเตาข้างล่างครับน้ำลดแล้วจุดเตาแล้วก็เดี๋ยวต้มข้างล่างพอดีมี อ่าอะไรนะเจียวน้ำมันเจียวกากหมูด้วยครับ ก็จุดเตาอยู่ตรงนี้เลยครับผมเพราะว่าที่อื่นยังไม่แห้งเนาะ เมื่อเช้าเออเมื่อตอน บ่ายๆอยู่ประมาณเนี้ย เสา ตอนนี้ลงไปโน่นแล้วครับ จะถึงหน้าศาลแล้วจะถึงเสาไฟแล้วอีกประมาณเมตรหนึ่งถึงเสาไฟถ้าลงอีกประมาณสักสามเซนถึงเสาไฟแน่นอน ก็จุดเตาแล้วก็เดี๋ยวจะเจียว กากหมูเปรี้ยวหมูครับเจ็ดสิบบาท น่าจะกิโลหนึ่งนะ เดี๋ยวน้ำมันก่อนครับ น้ำมันไว้ผัดไว้ทอด น้ำมันพืชก็ไว้ทอดเนาะน้ำมันนี่ไว้ผัดครับ ทำกับข้าว รองเท้ายังตากอยู่ข้างบน <laughs> ทำที่ตากรองเท้าบูทยาวบูทสั้น ยาง ล้อรถยนต์ก็ยังอยู่นี่ยังไม่ได้ออกครับ เดี๋ยวนั่นแหละน้ำแห้งนะเดี๋ยวออกเดี๋ยวรถเข้ามาล้างแอร์ก็ไม่เย็นอย่างว่า เดี๋ยวทำกับข้าวครับผมมีให้ดูนิดนึงครับ ไก่เดี๋ยว เจียวกากหมูเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวทำต้มซุปเปอร์ต่อเลย เดี๋ยวรอให้ ถ่านมันติดก่อน ติดไฟแล้วล่ะรอให้ไหม้หมดก่อน ลงเยอะครับน้ำลงเยอะมากเลยวันนี้ ลงเกือบเซนนะ เกือบสิบเซน ครับตอนนี้หนังหมูก็ลงแล้วครับใส่น้ำไปนิดนึงครับต้มให้หนังหมูสุกก่อนแล้วก็เผื่อกว่าน้ำมันจะออกเนาะ ไฟก็แรงแรงครับ ใส่ลงไปแล้วล่ะ ลงไปเรื่อยๆครับอาจจะใส่น้ำเยอะไปนิดนึงก่อนน้ำจะ อันนี้หนังหมูก็น่าจะสุกน้ำมันก็น่าจะออกได้แล้วนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำมันจะไหม้ครับมันจะติดและไหม้ต้องใส่น้ำต้มหนังหมูให้สุกก่อน เดี๋ยวนี้เราก็ปล่อยไว้เลยครับจนกว่าจะได้น้ำมันแบบที่เราต้องการครับผมแล้วก็มันคนนิดนึงครับเวลากลัวมันจะติดกระทะนอนตัวถึงสูงที่ไม่โดนน้ำโดนอะไรนะ น้ำกำลังเดือดครับผมกำลังจะสุก กำลังจะสุกหมดเนาะสุกแล้วก็ทีนี้ก็น้ำมันแห้งแล้วก็ตอนนี้น้ำมันก็จะออกมาแล้วครับ ใจเย็นๆแต่ไฟมันแรง ตอนแรกว่าจะต้มไอ้นี่ก่อน ต้มซุปเปอร์ก่อน แต่พอดีลูกล้างชามอยู่ยังไม่เสร็จก็เลยไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวก่อนครับผม พอดีก็ไฟมันแรงเกินครับเดี๋ยวไหม้ก่อนก็เลยยกมาวางก่อน ต้มน้ำร้อนต้มซุปเปอร์ก่อน เตรียมไว้แล้ว มาต้มซุปเปอร์แล้วก็เดือดปุดๆเลยครับ สักพักก็น่าจะได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวช้อนฟองกาวออกก่อนนิดนึงครับ เดือดฝุดๆเดี๋ยวตักฟองข้าวก่อนครับ เครื่องต้ม ซุปเปอร์เราก็ไม่มีอะไรมากไม่ต้องใส่ข่าครับตะไคร้ก็ไม่ได้ใส่ใส่ขิงกับ ต้นหอม ขิงหัวหนึ่งหนึ่งแล้วก็ต้นหอมแล้วก็มีเหล้า แล้วก็เกลือชูรสแค่นั้นครับ คือลองลองลองเปลี่ยนเป็นแบบแนวจีนๆดูแต่เราไม่มีเหล้าจีนเราใช้เหล้าขาวเอา นิดนึงดูฟองขึ้นฟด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 เลย ปิดไฟไม่ได้ครับผมเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เปื่อยแล้วครับ ขาแป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวต้ม ซุปเปอร์เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปปรุงใหม่ครับต้มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเจียวน้ำมันต่อ กากหมูต่อ ครับตอนนี้ก็เจียวกากหมูอยู่เนาะเมื่อกี้โทรไปคุยกับพี่เล็กครับเรื่องงานนิดนึงให้ไปช่วยงานเดี๋ยวน่าจะอาทิตย์นี้ไม่ทันครับอาทิตย์หน้า กากหมูเราก็ไปเรื่อยครับทานอ่อนๆไฟอ่อนก็ไปเรื่อยครับเจียวกากหมูให้แบบน้ำมันออกมาแล้วก็กากกรอบ จริงๆต้องพักไว้สักนิดนึงครับแต่นี่รอบรัดเราเลยเอาทีเดียว ครับก็กลับเกียมแล้วก็น้ำมันยังค้างอยู่จริงๆต้องมาพักสักให้มันเย็นแล้วก็มาเจียวใหม่ ไม่เป็นไรครับเอาเลย ทานอ่อนมากไฟอ่อนๆแบบเจียวน้ำมันก็ เติมถ่านอีกแล้วครับนิดนึงมันอ่อนเกินไปครับไฟมันอ่อนเกินมันยังไม่เกาะ ก็เติมถ่านให้มันแรงขึ้นอีกนิดนึง ก็จะได้แล้วครับผมหนังเริ่มจะโอเคแล้วล่ะ เติมถ่านไปแล้วก็กำลังจะได้ที่ครับผมกำลังไปเรื่อยๆกำลังบอม อีกสักประมาณสักสิบกว่านาทีก็น่าจะโอเคครับผม น่าจะกรอบกรอบ ครับกำลังจะได้ที่เลยกำลังกรอบๆนะครับ นี่แต่เจ้า อีกสักห้านาทีน่าจะไหม้ ก็เอา ลองดูห้านาทีครับจับเวลาเลย น่าจะได้ดีอยู่ ครับก็น่าจะโอเคนะหนังกรอบแล้วล่ะยกลงจากเตาก่อนครับเดี๋ยวจะเค็มเออจะขม ไม่เกิน ในกล้องอาจจะไม่สวยครับแต่ข้างนอกสวยมากรอให้เย็นน้ำมันเย็นน่าจะโอเคแล้วครับผม เตรียมไอ้นี่มาใส่น้ำมันครับครึ่งหนึ่งไปทำกรอบครับอีกครึ่งหนึ่งไว้ผัด จะแบ่งครึ่ง ผ่านยังเหลือปล่อยไป รอให้เย็นก่อนครับ ไว้เป็น ผัดครับเพื่อปรุงผัดนิดนึง ไปขึ้นบ้านกันเลยยุ่งเยอะเยอะครับวันนี้ ปรุงนิดนึงครับไม่รู้สูตรแต่ปรุงมาเลย พริกป่น พริกไทยนิดนึง อะไรวะ ชูรสจ้า จานจ้า
เข้ามาทำอะไร
จะมีรสดีอีกซองปะ ไม่มีอ่ะ มันเป็นน้ำแล้ว มันเป็นน้ำแล้วไม่เป็นไรเอาน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่า โอ้ยมันก็แค่นั้น โคเลโคเล ไม่ผ่านไม่ได้เรื่องเลย เกลือนิดนึง แต่หมูส่วนเครื่องแบบไม่มีผัก แค่ยกเตาขึ้นมาบนบ้านแล้วก็กำลังจะอุ่นผัดกะเพราเนาะเรามาอุ่น ต้ม ซุปเปอร์แล้วเนี่ยอุ่นผัดกะเพราก่อน ต้มเจียนไก่เปื่อยแล้วสุดยอดหอมกลุ่น กลับมาผัดกะเพราเตาถ่าน มาครับเมนูเย็นเราก็มีคือเพิ่มเติมคือต้มตีนไก่ซุปเปอร์ไม่เท่าไหร่ครับอันนี้ก็กากหมูครับกากหมูเจียวที่เจียวเมื่อกี้ อันนั้นก็ผัดกะเพราเมื่อเช้า ไข่ต้มเมื่อเช้าเมื่อวาน แตงกวากินแค่นี้ครับเด็กๆกินแล้ว หรือยังไม่รู้ มาครับข้าวเย็นด้วยกัน กากหมูเจียวไว้ส่วนหนึ่งก็คือปรุงไม่ได้ใส่ผักใส่อะไรเลย ส่วนหนึ่งไว้สำหรับเวลาผัด ใส่น้ำมันหมูไว้ ปลุกพริก พริกทอด ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ ต้องทอดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวพอ เดี๋ยวฟันหัก พอก่อนพอหนึ่งก่อน Thank you เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้มีกากหมูแป๊บนึงนะ อันนี้ก็เคลียร์ แล้วจบแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้คลิปเออสำหรับคำคืนนี้นะข้าวเย็น ครับก็เรียบร้อยแล้วครับข้าวเย็นนะครับประมาณนี้นะ ในบ้านก็ขึ้นจะแล้วคือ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 ขึ้นแล้วครับผมผมจะได้ น้ำต้องอาบน้ำครับขอจะพักผ่อนกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวพรุ่งเช้าว่าจะไป ทำงานคงไม่ได้ไปครับน้ำก็ลดลงเรื่อยๆแล้ว แต่ก็เจอกันอีกทีครับพรุ่งนี้เช้าอัปเดตเรื่องน้ำอีกทีครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ ก็นอนหลับฝันดีครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกัน พรุ่งนี้ อัปเดตเรื่องน้ำต่อครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ